สวัสดีครับพบกับซินแสมังกร มาพยากรณ์มาบอกในดาวของไทย ในวันที่ 16 พฤษภา นี้นะดาวโดดเด่นมันก็มีแสงสว่างหน้านี้เป็นหน้าร้อนถ้าคุณคิดถึงหน้าร้อนดาวอะไรที่ร้อนที่สุดดาวอาทิตย์ไงครับ วางไว้ก่อน และความเปลี่ยนแปลงกลมๆคืออะไรดาวมฤตยูครับ กลมๆและมีหางออกอีกเป็นดาวอะไรคือดาวพระศุกร์แปลกไหมล่ะครับ ไม่เหมือนไม่ใช่ผมนิมิตแต่มันเป็นพลังของความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้น ฉะนั้นในวันที่ 16 พฤษภาคมนี้ผมไม่เยินเยอะไม่อธิบายให้นาน หลังบ่าย 3 โมงเป็นต้นไปดาวอาทิตย์มาคือเลขหนึ่ง มฤตยูกลมๆเหมือนอาทิตย์มันมาเหมือนกัน เป็นดาวเลขศูนย์ สุดท้ายกลมๆออกหางเป็นดาวเลขศุกร์มาแล้วครับบอกไปเลย106แต่มีโอกาสพลิกตลับกลายเป็น601ดวงใครดวงมันโชคดีกันทุกคนนะครับ